Thì chọn nó cắt nhiều hả?
ครับสวัสดีครับ หลับกันหรือยังเอ่ย เมื่อกี้เห็นสับประงกหลายคนแล้วนะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับหรือผมทิติพุทธวารุณครับ
สวัสดีครับคุณชินจังโตเกียวมิวสิคครับสวัสดีครับ
ป้าดมื่อนี้ ขอพูดภาษาอีสานผสมภาคกลางปกติกับเบาอีสานเนาะครับผมอยู่ใน โซเชียลมีเดียวันนี้ดีใจมากครับผมที่ได้เข้ามารับการศึกษาที่มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผมปีนี้ก็มาศึกษาในคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดครับ
ครับผมนะครับ
What happened?
ครับผมพัชรโยธาวงศ์นะครับปีนี้ก็มาศึกษาต่อในระดับปริญญาโทนะครับคณะ สังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์นะครับ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์สาขาเดิมนะครับปริญญาตรีก็ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับปริญญาตรีศึกษาอยู่ที่คณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาการประถมศึกษาครับ
สอนเสียงกรีดให้สวัสดีทีมคณะผู้บริหารแล้วก็ทีมคณะอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับผมในสถานที่นี้ วันนี้ก็ดีใจมากๆครับผมที่ได้มีโอกาสมา ปฐมนิเทศเป็นในผู้ชินจังคือเดี๋ยวมาเรียนหมองนี้เฮ้า
หนึ่งโดยความที่แบบว่าสะดวกสบายใกล้เมืองด้วยนะครับ
ส่วนกันมาเรียนเห็นเพื่อนเปิดรับสมัครครับก็เลยชวนกันมาเรียนผมก็จบม หก โดดแล้วไม่มีโอกาสได้เรียนก็ช่วงหนึ่งก็ไปมีครอบออกไปมีครอบครัวก่อนก็เลยตอนนี้เออโอเคพอมีโอกาสได้เรียนก็เลยมาสมัครเรียนชวนกันมาสมัครครับ
ตอนนี้ก็โสดนะครับตอนนี้ไม่มีครอบครัว
คือสิโฆษณาแท้โรงเรียนมหาลัยในเวรหน้าเวทีหมอลำเลยปกติพูดแต่หน้าเวทีหมอลำอ่าหน้าเวทีคอนเสิร์ตวันนี้พูดหน้าเวทีแบบในสถานที่นี้ก็อาจจะเขินๆนิดนึง
ทางการนิดนึงใช่ไหมครับ
เป็นทางการนิดนึงครับ หลับหรือยังครับหรือยังไง ไม่หลับเนาะอ่ะเดี๋ยวมีผลงานเพลงเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆหน้าเวทีแล้วก็ทีมคณะครูแล้วก็อาจารย์ทางผู้บริหารด้วยนะครับผมได้เลยนะฮะดนตรีอาจารย์นักดนตรี หนึ่งร้อยชีวิต ในระหว่างนี้ก็นะครับผมทักทายไม่เห็นหน้าใครแต่ว่าก็ถ้าเกิดแบบว่าเจอกันก็ทักทายกันได้นะชีวิตกูชินจัง <laughs> เจ้ามากว่าสาวเถ่า
เห็นมากอยู่
เอาเดี๋ยวแต่เจ้าได้คนครับคนจังใดไป
มากกับมากก็กับสาวเถาโอ้ยมักจะเอา
เออ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับ โอ้ การแสดงจากนักศึกษาใหม่นะครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคุณครูชินจังและก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิคครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ครับแล้วก็ช่วงต่อไปนะครับ เป็นช่วงที่ไม่รู้ว่าทุกท่านรอคอยหรือเปล่า แต่มาแล้วครับช่วงแจกของรางวัลครับ มีใครอยากได้ของรางวัลไหมครับ มีใครอยากได้รางวัลไหมเอ่ย วันนี้เรามีของที่ระลึก